มานะ ไม่ได้ทำไมถึงไม่สามารถเปลี่ยนเสื้อผ้าเองได้
ไปเตรียมขึ้นครูจะลงไลน์แล้วนะคะ
โอเค ได้เลย
นะคะสู้ๆเป็นกำลังใจหน้าเวทีเลย
หน้าเวทีอะไรก่อน
ครูอยู่หน้าเวทีแล้ว วันนี้ไลฟ์เพจไหน
ใช่หรอ จริงปะ
ใช่
อันนี้คือ background แบบใหม่เหรอคะ
เป็น background ที่บ้านนะแต่จริงๆแล้วครูอยู่หน้าเวทีแล้วไปดูได้ครูอยู่หน้าเวทีแล้ว
แต่ว่าหนูชอบเจอฝาแฝดคุณดาวตลอดเลยอะ
เขาอยู่ที่ไหน
ทำไมอะแล้วแบบสีผมเหมือนกันเด๊ะเลยนะ
แล้วเขาอยู่ไหน
ไม่รู้อะ ฝาแฝดครูหรือเปล่า
นั่นน่ะดิพัดพาพัดหลงมาจะ
แต่ เหมือนมากนะครูดาวได้ดูรูปแล้วใช่ไหมคะ
ครูว่าเหมือนนะ
เออเห็นไหมครูยังต้องถามหนูอีกว่าแบบ
เฮ้ยเหมือนอะ เหมือนจริง
เฮ้ยเจอใครก่อนเฮ้ยมาตึกการจะร้องว่าครูโออยู่เนี่ย
แล้วเพื่อนๆอยู่หน้าเวทีเปล่า
ใช่เพื่อนๆอยู่หน้าเวที
แล้วเลขาล่ะ
เลขาก็มาครับอยู่กับเพยนั่นแหละ
อ้าวแล้วเลขากลับบ้านไงอ่ะ
เลขาให้เขามีรถกันมา
อ๋อผู้ปกครองมาด้วย
ไม่ผู้ของไม่มาแล้วผู้ของมาผู้ของจ่ายค่าบัตรเองนะคะแต่ว่าเพื่อนหนูก็เลยคุยกับคุณนิวให้
อ้าวแล้วคุณไปดูไม่ได้หรอ
ครูไปดูได้แต่ว่าครูต้องเสียตังค์
ไปดูตอนนี้เลยไม่ได้หรอ
เอ้า ได้ดิแต่ครูต้องเสียตังค์ไง
ไม่ได้ดิถ้าเสียตังค์ตอนนี้ก็ไม่ได้อยู่หน้าเวทีแล้วดิ
ทำไมอ่ะ
ก็ตั๋วหน้าเวทีก็ต้องเต็มแล้วไง
ไม่เต็ม
จะมาเปลี่ยนเสื้อผ้าให้คนอื่นเห็นได้ไงก่อนสุปิยา
ยังไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลย
นี่มันจะ2 ทุ่มแล้วนะ
ใช่ไงมันเปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่ไง ชุดแรกไม่บอกหรอกเพราะว่าครูไม่ยอมซื้อตั๋วเข้ามาดู
นี่ FC ถามว่าดูไลฟ์สด เสียงอะไร
ตอนนี้ไลฟ์สดน่าจะปิดรับแล้วนะครับ เพราะว่ามันจะขึ้นโชว์แล้ว
แล้วเขาไลฟ์ยังไงอ่ะ
เขาก็ไลฟ์เลยค่ะแต่ว่าแบบถ้าใครที่แบบหนูไม่แน่ใจอ่ะเขาอาจจะตั้งรหัสไว้ก็ได้
อ๋ออย่างเงี้ย
เฮ้ยรองเท้าอยู่ไหนนะ เจอละ
นี่ใส่อะไร
ไปแล้วเหรอบ๊ายบายค่ะ
แล้วนะ
โอเคเลย
วันนี้ช่องไหน ไลฟ์ทุกช่อง
ช่องไหนครูก็ดูไม่ได้เพราะว่ามันเสียตังค์
เอ้าเหรอ
ใช่ดิ
ช่องนี้ไงช่องนี้ไม่เสียตังค์
เดี๋ยวหนูตั้งกล้องให้ครูดูแบบ VIP
ไม่เอาผมไม่ดูแล้วโอ้ยรอเดี๋ยวพี่จี๊ดเดี๋ยวก็มีสายมารายงานคุยเนี่ย
ต้นข้าวขึ้นแล้วเฮ้ยรออยู่หน้าเวทีใช่ไหมคนเยอะไหมอ่ะเฮ้ย
ต้นข้าวขึ้นได้แล้วเพื่อนๆบอก
มันยังไม่ถึงเวลาดิแต่ 50ครูค่อยเดินไป50เพราะว่าหนูเพิ่ง2
เพื่อนๆ
ทุ่ม
เพื่อนๆถ่ายรูปมาให้ครูดูเลยนะเพื่อนๆ
ไม่ได้นะใครเอาไปเผยแพร่โดนแน่ปรับ
เพื่อนๆต้นข้าวไม่มาเก็บครูหรอกครูไม่มีตังค์จ่าย <laughs> เดี๋ยวครูส่งจิ๋วไปเป็นตัวประกัน ไปปรับที่จิ๋วแล้วกัน เดี๋ยว
จ๊ะ
เฮ้ยเพื่อนรอเหรอเพื่อนรอ เพื่อนรอดูอยู่ใช่ไหม
ใช่เฮ้ยคุณเพ่ยอยู่บนตึกแล้วค่ะ อยู่บนหอประชุมแล้ว
ตึกกาสลองนี่คือตึกไหน สมัยตึกกาสลอง
นี่คือตึกกาสลองคือตึก
นี่เราเป็นศิษย์น้องเหรอ
ใครอุ้ย
เราเป็นศิษย์น้องฉันเหรอ
รุ่นพี่
เป็นพี่นะนี่คือ
อยากย้ายโรงเรียนเลยอะ
นี่
อยากหยอก
นี่เป็นศิษย์พี่นะเราเรียกพี่
พี่ดาว
จะลองตั้งข้าว
เครียด มา ไม่ได้ทำไมถึงไม่สามารถเปลี่ยนเสื้อผ้าเองได้
ไปเตรียมขึ้นครูจะลงไลน์แล้วนะคะ
โอเค ได้เลย
แม่คะสู้ๆเป็นกำลังใจหน้าเวทีเลย
หน้าเวทีอะไรก่อน
ครูอยู่หน้าเวทีแล้ว วันนี้ไลฟ์เพจไหน
ใช่หรอ จริงปะ
ใช่
อันนี้คือ background แบบใหม่เหรอคะ
เป็น background ที่บ้านนะแต่จริงๆแล้วครูอยู่หน้าเวทีแล้วไปดูได้ครูอยู่หน้าเวทีแล้ว
แต่ว่าหนูชอบเจอฝาแฝดคุณดาวตลอดเลยอะ
เขาอยู่ที่ไหน
ทำไมอะแล้วแบบสีผมเหมือนกันเด๊ะเลยนะ
แล้วเขาอยู่ไหน
ไม่รู้อะ ฝาแฝดครูหรือเปล่า
นั่นน่ะดิพัดพาพัดหลงมาจาก
แต่ เหมือนมากนะครูดาวได้ดูรูปแล้วใช่ไหมคะ
ครูว่าเหมือนนะ
เออเห็นไหมครูยังต้องถามหนูอีกว่าแบบ
เฮ้ยเหมือนอะ เหมือนจริง
เฮ้ยเจอใครก่อนเฮ้ยมาตึกการสลองว่าครูโออยู่ไหน
แล้วเพื่อนๆอยู่หน้าเวทีเปล่า
ใช่ไม่ค่อยอยู่หน้าเวที
แล้วเลขาล่ะ
เลขาก็มาครับอยู่กับเพยนั่นแหละ
อ้าวแล้วเลขากลับบ้านไงอ่ะ
เลขาให้เขามีรถกันมา
อ๋อผู้ปกครองมาด้วย
ไม่ผู้ปกครองไม่มาถ้าผู้ปกครองมาผู้ปกครองจ่ายค่าบัตรเองนะคะแต่ว่าเพื่อนหนูหนูก็เลยคุยกับคุณนิวให้
อ้าวแล้วคุณไปดูไม่ได้หรอ
ครูไปดูได้แต่ว่าครูต้องเสียตังค์
ตอนนี้เลยไม่ได้หรอ
เอ้าได้ดิแต่ครูต้องเสียตังค์ไง
ไม่ได้ดิถ้าเสียตังค์ตอนนี้ก็ไม่ได้อยู่หน้าเวทีแล้วดิ
ทำไมอ่ะ
ก็ตั๋วหน้าเวทีก็ต้องเต็มแล้วไง
ไม่เต็ม
จะมาเปลี่ยนเสื้อผ้าให้คนอื่นเห็นได้ไงก่อนสุปิยา
ยังไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลย
นี่มันจะ2 ทุ่มแล้วนะ
ใช่ไงมันเปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่เนี่ย ชุดแรกไม่บอกหรอกเพราะว่าครูไม่ยอมซื้อตั๋วเข้ามาดู
นี่ FC ถามว่าดูไลฟ์สด เสียงอะไร
ตอนนี้ไลฟ์สดน่าจะปิดแล้วนะครับ เพราะว่ามันจะขึ้นโชว์แล้ว
แล้วเขาไลฟ์ยังไงอ่ะ
เขาก็ไลฟ์เลยค่ะแต่ว่าแบบถ้าใครที่แบบหนูไม่แน่ใจอ่ะเขาอาจจะตั้งรหัสไว้ก็ได้ เฮ้ยรองเท้าอยู่ไหนนะ เจอละ
ใส่
ไปแล้วเหรอบ๊ายบายค่ะ
แล้วนะ
โอเคเลย
วันนี้ช่องไหน ไลฟ์ทุกช่อง
ช่องไหนครูก็ดูไม่ได้เพราะว่ามันเสียตังค์
เอาเหรอ
ใช่ดิ
ช่องนี้ไงช่องนี้ไม่เสียตังค์
เดี๋ยวหนูตั้งกล้องให้ครูดูแบบ VIP
ไม่เอาผมไม่ดูละ โอ้ยเราเดี๋ยวพี่จี๊ดเดี๋ยวก็มีสายมารายงานคุยเนี่ย
ต้นข้าวขึ้นไปแล้วเฮ้ยรออยู่หน้าเวทีใช่ไหมคนเยอะไหมอ่ะเฮ้ย
ต้นข้าวขึ้นได้แล้วเพื่อนๆบอก
มันยังไม่ถึงเวลาดิแต่ 50ครูค่อยเดินไป50เพราะว่าหนูเพิ่ง2
เพื่อนๆ
ทุ่ม
เพื่อนๆถ่ายรูปมาให้ครูดูเลยนะเพื่อนๆ
ไม่ได้นะใครเอาไปเผยแพร่โดนแน่ปรับ
เพื่อนๆต้นข้าวไม่มาเก็บครูหรอกครูไม่มีตังค์จ่าย <laughs> เดี๋ยวครูส่งจิ๋วไปเป็นตัวประกัน ไปปรับที่จิ๋วแล้วกัน เยอะแล้วครับ เฮ้ยคนกี่
ครู ลงไลน์ได้แล้วครูลงไลน์ได้แล้ว
บ๊ายบาย
เพราะว่าเป็นหนูจะหมดแล้วแล้วหนูก็จะขึ้นเวทีแล้วด้วย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
แม่ครูบอกว่าจะทำช่องให้เป็นช่องแมวนี่มันแมวหรือไง
เอ้าคนเลี้ยงแมวก็ดีเดี๋ยวแมวตามไป จะส่งจิ๋วไปเป็นกำลังใจ
ว้ายรักจิ๋วอ่ะ
รักแต่จิ๋ว บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดี
จะไปเปลี่ยนในห้อง